1 2 3 4 5 พระอาจารย์พระครูนะครับ นำท่อ PVC เนี่ยนะครับ มาทำเป็นที่เก็บขยะนะครับ ที่ทิ้งขยะนะครับนี่ เด้อ กว้างเท่าใดครับนี่ ฮึ เอายาวเท่าใดก็ได้ เด้อนะครับ เดี๋ยวจะไปถ่ายตรงที่พระอาจารย์พระครูท่านทำเสร็จแล้วนะครับ 1 2 3 4 5 นี่นะครับ พระอาจารย์พระครูท่านให้มาดูนะครับ ถังขยะนะครับนี่นะครับ ใช้พลาสติกนะครับ เป็นโครงสร้างนะครับ แล้วก็ตาข่ายพลาสติกอีกนะครับนี่ เด้อ เวลาทิ้งอะไรลงไปน้ำจะได้ไม่ขังนะครับ ไม่ขึ้นสนิมด้วยนะครับนี่ พระอาจารย์พระครูบอกว่าไอเดียคิดออกมาเองนะครับ เด้อนะครับ ใช้ท่อพลาสลอนนะครับ ไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่านะครับ พร้อมด้วยข้อต่อสามแฉกนะครับ ทำแบบนี้นะครับ เพื่อจะได้ใช้งานนะครับ แบ่งนี่นะครับนี่ ถุงพลาสติกเปื้อนมากนะครับ ขวดแก้วกระป๋องนะครับ ขวดพลาสติก แก้วน้ำพลาสติกนะครับ ถุงพลาสติกล้าง พร้อมตากถุงพลาสติกรวมเผานะครับ แยกขยะของวัดนะครับ จะได้ใช้งานได้สะดวกสบายนะครับนี่ เด้อ